Cat, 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 the battle cats, meow, meow, cat, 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 the battle cats, meow, meow. If you wanna see me, you click Richz nine channel. Let's go, let's go.
สวัสดีทุกคนนะครับ และนี่คือ Arena of Honor มีด่านชื่อว่า Sonic Battle นะครับ แสดงว่ามันต้องมี เอาตัวละครของ Sonic เนี่ย มาอยู่ในด่านนี้แน่ๆเลยทุกคน เพิ่งเห็นว่ามันมีด่านนี้ครับ เพราะว่าผมเข้าไปตรงเช็คภารกิจรายวันนะแล้วมันมีให้เล่นก็เลยเออลองเข้ามาเล่นดู เดี๋ยวดูกันดีกว่าว่าผมจะได้ลำดับที่เท่าไหร่นะครับ คือเล่นไปเรื่อยๆไม่ต้องสนใจหรอกว่าได้ลำดับที่เท่าไหร่นะ เพราะเดี๋ยววันสุดท้ายยังไงก็ร่วงอยู่ดี เอาเท่าที่เล่นไหวครับ ก็เอาแมวถูกๆไปใช้ครับ แล้วแมวร่างหนึ่งไม่ใช่สิ ต้องบอกว่าแมว ราคาไม่แพง เพราะว่าเงินมันไม่ได้พุ่งเหมือนตอนที่เราชนะ เวลาเราจัดการ อ่า monster ฝั่งตรงข้ามได้เนี่ย ก็ใช่ว่าเราจะได้เงินเพิ่มไง สังเกตมาหลายรอบแล้ว แสดงว่า เขาคงให้เราใช้แมวที่แบบ ราคาถูกๆนะ ซึ่งตอนนี้ผมจะเอาแมว Diamond นะครับ เอ่อแมว Shadow Cat แล้วก็แมว Sonic Cat มาใช้นะ ส่วนตอนนั้น ถ้าจำไม่ผิดน่าจะยังไม่ได้เทลมั้งที่ตอนเล่นนะ เล่นวันแรกๆ โอเคลองลุยดูครับ ก็เอาแมวเคลื่อนที่เร็วๆมาใช้นะ <laughs> เปิดมาด้วยเทลนะ เทลหย่อนระเบิด แล้ว Sonic Cat นี่คือเหมือนจะวิ่งเร็วอะ Shadow Cat เดินไวกว่าครับเห็นปะ Sonic Cat มันคือวิ่งนั้นอะแต่ Shadow คือเดิน Shadow ไวกว่า เอามาใส่เอาเอามาใส่โชว์แค่นั้นครับว่าผมสุ่มได้ <laughs> ไม่มีอะไรเลย เพราะว่า Shadow Cat รู้สึกว่าจะอึดกับธาตุโลหะไง แต่อย่างที่เห็นครับ เอามาโชว์เฉยๆ ตัวนี้ธาตุแดงเนาะ นักเกิลเนี่ยไปแล้วเรียบร้อยครับ อือหือ เดี๋ยวสักพักไอตัว Shadow ต้องออกมาแน่ๆ เพราะว่าเมื่อกี้เทลออกมาแล้วใช่ป่ะ เทลกับนักเกิลออกมาแล้ว เฮ้ยแต่โซนิกยังไม่ออกมานะ ถ้าจัดการช้างได้นี่อาจจะ Shadow Cat Shadow อาจจะออกมา นี่เกมตัวเลย ผมว่าออกมาแน่ๆ และ Shadow เดินไวด้วย อ้าวไม่ออกว่ะนึกว่าออกมา ทายพลาด หรืออาจจะต้องจัดการฝูงหมู ตัวนี้ออกก่อนนะ ก็ยังไม่ออก เอ๊ หรือฝีมือเรายังไม่ถึงครับ เลยไม่สามารถดึงเอา Shadow ออกมาได้ แต่เวลาจะหมดแล้วนะ ปกปักปกปัก นี่ไงมาแล้ว เห็นปะ Shadow มันเดินไวมากอะ เติมทีมไวนะถ้ามีอะ เวลาจะหมดแล้วครับ เรียบร้อย <laughs> ได้ไปแสนสี่ เออแสนห้า ลำดับที่ สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ